สุ่ม 100 ผลปีศาจในเกม Blox Fruits นะครับวันนี้นะครับเราจะมาสุ่มหาผลปีศาจผลระดับแดงกันนะครับระดับผลสีแดงนะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นผลเสือมังกรบิ๊กมัมคอนโทเวนอมโดโมจิกาวิตี้อะไรพวกนี้นะครับเป้าหมายเราวันนี้นะครับ100 ผลปีศาจจะมีผลแดงกี่ผลเว้ยและตัวแรกนะครับพี่จะสุ่มที่โลก1เลยนะครับผมสำหรับไอดีหลักพี่นะครับ3 2 1 กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ทายกันมาว่าเราจะได้ผลเสือไหมฮึบไปเลยฮะเปิดประเดิมที่ตาแรกนะครับผมได้ฟาคอนอันนี้เหมือนจะเป็นผลนกนะครับพี่ก็ไม่เคยเห็นคนใช้กันเลยนะผลเนี้ยมาดู ID ที่2กันนะครับทุกคนอันนี้ก็มาจากร้านไก่ตัน WDWD Shop เลยนะครับมาเงิน61ล้านพลังผลปีศาจตรงมาเปิดฮาคิในการสุ่มครับรอบนี้นะฮะทุกคนจัดไป 400,000 ตึ๊บ เพิ่งเปิดมาผล2ได้ผลพระขึ้นไปหรือเปล่าอุ้ยเอ้าเก็บไม่ได้ด้วยนะครับเหมือนว่าในตัวจะมีผลพระแล้วนะครับโอ้โหงั้นเดี๋ยวพี่กองทิ้งไว้ตรงนี้เลยละกันเผื่อใครสนใจมาเดี๋ยวเราไปดูไอดีต่อไปกันนะครับมาต่อนะครับผลปีศาจผลที่3ของเรานะอันนี้ก็มีผลพระดอกตรงนี้นะครับทุกคนและพี่บอกเลยว่าคลิปนี้นะครับทำยากมากๆนะไอดีนี้ก็เป็นผลเสือนะครับทุกคนไปเดี๋ยวรอบนี้นะครับเราจะแปลงร่างเป็นเสือ ว้าวแล้วก็ทำการกดสุ่มเลยนะครับทุกคน3 2 1ปึ๊บไปครับอุ้ยได้มาเป็นเฟรมนะครับทุกคนได้มาเป็นผลไฟมารอบนี้โอเคเป้าหมายเราคือตามหาผลแดงครับทิ้งไว้ด้วยกันเลยฮะครับวางไว้ปึ๊บเดี๋ยวเราไปต่อผลปีศาจครั้งที่4กันรอบนี้นะฮะเบื่อเป็นเสือเป็นภาระลองมาใช้ผลมังกรในการสุ่มดูนะทุกคนโอเคนะครับแล้วพี่จะแปลงร่างเป็นมังกรเลยนะนี่มันเป็นสูตรครับใครมีสูตรสุ่มผลหรือชอบใช้สูตรไหนเป็นประจำนะบอกมาได้นะครับเฮ้ยเราเจอเป้าหมายว่ะทุกคนแปมวัดดวงปะเนี่ย
Okay.
ไปครับแปลงร่าง เป็นมังกรหนึ่งทีครับแล้วก็พ่นไฟหน้าล็อบบี้ จากนั้นนะครับวิ่งไปสุ่มได้เลยครับทุกคนครับ ID นี้ปึ๊บ3 2 1กดซื้อไปเลยครับปั๊บอุ้ยเมื่อกี้ไฟตานี้น้ำแข็งนะครับรอบนี้นะครับเป็นเผ่ามิง V3 นะครับทุกคนมาไก่ตันเดี๋ยวนี้เป็นเผ่า V3 เยอะนะครับทุกคนร้านพี่มาจัดไปเลยครับรอบนี้ผลแดง ผลม่วงไม่อยากจะพูดถึงอ่ะวาง เลยโอเคไปต่อรอบต่อไปดีกว่ามาต่อที่เผ่าสกายนะครับทุกคนรอบเนี้ยลองทุกอย่างที่มีในเกมละบอกเลยไป3 2 1เริ่มแดงมาเถอะ ผลทรายโลเกียใช่ไหมผลทรายนี่โลเกียโอเควางเลยคือพี่บอกเลยว่าคลิปนี้ค่อนข้างจะทำยากครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนจะช่วยกันกดไลค์กดติดตามกับการกลับมา Blox Fruits ครั้งนี้นะทุกคนรอบนี้นะครับมาพร้อมกับห้อยโยรุจิ๋วนะทุกคนอะ เปิดฮาคิถือกับโยรุจิ๋วนะทุกคน ไปทำการสุ่มผลกันเลยการขอหน่อยนะครับผลแดงเหลือมังกรบิ๊กมัมชาโดคอนโทนโมจิจงมาสถิตที่ดีนี้กดซื้อไปเลยทุกคนปึ๊บ ผลควันโอเคมาตอนนี้คือเราได้ผลปีศาจแบบไม่ซ้ำกันเลยว่ะทุกคนนะแจมแจมแจมเดี๋ยวเก็บทุกอันที่มีในเกมเลย
ขอบคุณครับพี่แป๋มวัดดวงที่มาส่งผมรอบนี้นะฮะโมจิดาบคู่โอเด้งทำการกดซื้อไปเลยทุกคนปึ๊บไอ้ผลฟ้านี่หว่าผลฟ้า ผลฟ้านี่ไปวางไปอยู่กับเพื่อนไปต่อไอดีต่อไปครับ3 2 1ผลแดงปึ๊บเฮ้ยรอบนี้ผลแรกครับนกฟินิกซ์โอเครอบนี้นะฮะเหลือสุ่มแบบดีไหมอุ้ยได้มาเป็นแม็กมาซื้อไปไม่ต้องคิดเฮ้ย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 ฟินิกมา2ฮะนี่พี่ก็ไม่มั่นใจนะว่าผลปีศาจที่เท่าไหร่ทุกคนก็สังเกตบนขวากันเอาเองละกัน
อุ้ยค้างอุ้ยค้างบาเลียค้างแบบนี้นึกว่าจะได้แบบแจ่มๆนะครับได้เป็นบาเลียว่ะฟีนิกซ์ป๊อดว่ะคือฟีนิกซ์นี่พี่ขายแล้วครับผลละ5 บาทนะแต่ว่าถ้าคุณดูกดไลค์ก็จะแจกฟรีละกันสำหรับผลฟีนิกซ์เนี่ยตอบบ่อยเหลือเกินครับดูดิโอ้โห3ผลละ
ไปครับจากกันต่อเรา ID 50 ล้านเกมนี้นะครับซื้อทีทีละ400,000อุ้ยวิญญาณมา AK ตอนนี้นะครับภารกิจเราถือว่ายังไม่สำเร็จนะคนดูแบบ
ยังไม่มีผลแดงมาเลยนะครับทุกคนครับตอนนี้พี่นั่งอัดคลิปเป็นเวลา5 ทุ่มเว้ยอ่ะกับน้ำแตงโมชื่นใจเรา บอกเลยว่าคลิปสุ่มผลปีศาจนี่น่าจะทำ24 ชั่วโมงนะครับคือถ้าคนดูไม่กดไลค์ไม่กดติดตามก็ <laughs> ใจร้ายใจดำกันมากเลยนะฮึบผลสั่นสะเทือนฮึบ <laughs> สุ่มไปฮึบอุ้ยรอบนี้นะครับโลเกียเรานะครับมีครบ3ธาตุแล้วทุกคนนะมาน้ำแข็งแล้วก็ธาตุแสงครับทุกคนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผลแมกมาหายไปไหนอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เฮ้ยผลแมกมาหายไปไหนวะพี่คิดเองหรือเราหลงกดเก็บหรอทุกคนครับคือเมื่อกี้พลาดไป2ผลเวทพี่สุ่มได้น้ำแข็ง1แล้วก็ไฟ1แต่เราลืมอัดคลิปโปรแกรมอัดคลิปตัดไปก่อนครับเรามาจัดกันต่อปึ๊บรอบ วางครับเอาไกลๆเพื่อนเลยสปินเอาไปอยู่ตรงมุมเลยละกันไม่ต้องไปใกล้คนอื่นเขานะสปินไม่อยากได้แต่แปลกนะกิโลเรายังไม่ได้เลยว่ะทุกคนรอบนี้นะครับเอาหนังสติ๊กไปสุ่มจิ้วดิวจิ้วดิวโอเคเสริมดวงกดสุ่มไปเลยครับด้วยหนังสติ๊กเราฮึบผลสายฟ้าอุ้ยรอบนี้หลักล้านว่ะเปิดประเดิมได้ดีครับวางไว้เลยวางไว้เลยผลดีเริ่มมาละอย่างนี้พี่ว่าผลแดงเราต้องมาแน่นอนจัดกันต่อครับทุกคนปีกน้อยๆของเราจะนำพาความโชคดีมาได้หรือเปล่าชอบโอเคได้หลายครั้งแล้วนะฮะผลเนี้ยรอบนี้เป็นเผ่าปลากับดาบเลงโงคูบ้างเปิดฮาคิสีแดงใช่ไหมเนี่ยไม่รู้นะครับว่าสีอะไรสีดำหรอทำการสุ่มไปเลยทุกคนชิบับอุ้ยว่าผลยอดนิยมผลไฟวางยอดนิยมเกินไปผลเนี้ยเฮ้ยวางไปแล้วยังมาติดมือเราอีก ทุกคนครับตอนนี้เกิดเรื่องแซดมากเซิร์ฟพี่มันได้ทำการรีเน็ตไปเว้ยแล้วผลคือหายหมดเราได้สุ่มใหม่นะครับวัยรุ่นอุ้ยผลเพชรเหลี่ยมจริงๆนะเลโก้โรบอกเหลี่ยมจริงๆวางไว้ชิวๆครับคลิปวิดีโอนี้นะครับดูกันยาวๆเพลินๆไปเลยสไปค์ครับผลหนามอ่ะที่บอกเลยว่ามาครบทุกผลในเกมแน่นอนยกเว้นผลสีแดงมาลุ้นกันว่าจะมาหรือเปล่า3 2 1ตึ๊บ อุ้ย spin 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 drop ครับ drop drop ครับ spin นี่ drop ได้เลยรวมความกล้าเดินเข้าไปสมอย่าง friendly พอกดซื้อมาแค่นั้นแหละ เป็นควันสีขาวเลย drop ไปเลยจัดกันต่อครับทุกคนค่ำคืนนี้อีกยาวไกลปึ๊บอุ้ย ผลนี้นึกว่าจะไม่มาก็ยังมานะครับผลนี้เป็นผลที่แพงสุดในเกมละกิโล5 บาท จัดไปเลยทุกคนกดสุ่มกันผลพระเอกลูฟี่มาแล้วสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายหนึ่งผมมาสุ่มผลปีศาจคนแรกได้สปริงสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสองผมมาสุ่มผลปีศาจคนที่สองได้เป็นผลลูฟี่ วางไว้เลย สวัสดีผมชื่อเด็กชายสี่เด็กชายสามไม่มาวันนี้ลาโรงเรียนผมไปไม่มีวี่แววผลแดง <coughs> ผลควันครับทุกคนผลควันผลควันอีกแล้วหรอมาอีกแล้วหรอมาบ่อยผมเกาหัวเลยครับ3และ2และ1กดซื้อไปนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเซิร์ฟ bug หรือเปล่าวะทำไมผลนี้มาบ่อยจังขอเช็คของอีกรอบหนึ่งนะครับว่า bug หรือเปล่าหรืออะไรแมกมาโอเคฮะรอบนี้เกือบได้ผล1 ล้านละแสดงว่ากำลังมาเราน่าจะโชคดีอยู่นะทุกคนหมุนกันต่อครับวันนี้ร้านขายผลนี่รวยเลยนะพี่มาจัดขนาดเนี้ย เฮ้ย สีขาวเบื่อละขอสีแดงหน่อยอยากได้สีแดงอยากได้เสืออะไรเงี้ยจะได้หรือเปล่าวะขอหน่อยเถอะครับผลอะไรก็ได้ที่เล่นได้แบบโกงๆเว้ยผลทรายอันนี้โกงจริงนะโกงจริงทุกคนนะเอาไปแบบว่า PVP อะไรเงี้ยโดยเฉพาะผลทรายตื่นขอหน่อยเถอะครับขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะรอบนี้ห้อยโยรู้จิ๋วไว้เลยนะทุกคนขอหน่อยเถอะครับโยรู้จิ๋วต้องมาแล้วไหมรอบเนี้ยถูกไปเลยขอผลสีทองทองเหลืองๆอะไรเงี้ยผลพระเงี้ยได้ไหมล่ะระเบิดอะบอมอะไรครับไม่เหลืองนะเนี่ยบางบอมหมอหรืออะไรไม่มีอะไรเยอะครับคนมันจะดวงดีแค่กดสุ่มไปมันก็ดวงดี ต่อเนื่องครับระเบิดต่อเนื่องวางรอบนี้จัดไปครับพลังปลาเราโอ้ ทุกคนจะมาหาสุ่มผลเวลาตอน5 ทุ่มนะฮะรับรองเป็นเหมือนพี่เลยเนี่ยสปินเนี่ยตอน4 ทุ่มกำลังดีครับพอ5 ทุ่มนี่พี่ว่าเจ๊งแน่ๆนะจริงหรือเปล่าเก๊หรือเปล่าหรือยังไงขอดูอีกรอบทีซิเฮ้ยสไปเดอร์แมนมาแล้วว่ะทีนี้แบบยิงใหญ่ครับยิงใหญ่มาว่ะเกือบ2 ล้านครับผลเนี้ยพี่บอกเลยดูดิมีแบบเป็นนงเป็นหนวดออกมาด้วยครับรอบเนี้ยว่าแจ่มครับถือว่าแจ่มรวบรวมความกล้ากดไปแล้วครับอันนี้ไปอยู่ไกลๆไปอยู่ตรงมุมห้องเลยนะพี่ไม่ต้องการอันเนี้ยนี่อยู่ตรงนี้เลยนะอยู่คนเดียวเลยก็นะครับใครที่อยากจะดู part ต่อไปเป็น part ที่2นะครับตอนนี้เราสุ่มมาได้จากครึ่งทางแล้วนะครับก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดติดตามบวก1ไหมพี่เนี่ยนะเป็นการทำที่แบบนานมากๆครับทุกคนครับตอนนี้เราก็จะมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับอันนี้พี่ก็ตื่นมาอัดคลิปต่อเลยทันทีนะครับอ่ะผลแรกวันนี้อุ้ยเปิดด้วยผลหลักล้านนะอันนี้ถือว่าดวงดีดวงดีเราไปต่อกันอุ้ยสไปซ์สีขาวเหมือนกันนะผลแดงต้องมาแล้วแหละครับครึ่งหลังที่เหลือโอ้ สายเขียวว่ะรอบเนี้ยไม่รู้ว่ากองนี้ผลแดงจะมาให้เราชื่นใจหรือเปล่านะทุกคนอุ้ยเฮ้ยมาสักทีสปิริตว้าวอู้ผลในตัวมีสปิริตอยู่แล้วนะครับทุกคนรอบเนี้ยอุ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยสปิริตครับรอบนี้สปิริตผลอย่างแจ่มนะฮะจัดกันต่อเราวันนี้เป็นการเปิดประเดิมผลแดงไวมากครับปึ๊บและจะมาอีกไหมอะรอบนี้ผลพระเอกเราบ้างครับเอ้าแป๊บนึงนะทำไมผลปีศาจจมดินวะใช้ผลยางครับเอ๊ะต่อไปพี่ว่ามันต้องมาแล้วผลเสือเป้าหมายเลยละกันปักหมุดที่ผลเสือครับผล dark ว่ะเทา V3 เราสุ่มได้ผล dark ครับผลของ4จักรพรรดิอะไม่เวอร์นะครับไม่เวอร์นะครับผล dark บอกเลยว่าไม่แย่นะครับวันนี้อ่ะเฮ้ยรอบนี้เราโยรู้จิ๋วมาอีกแล้วคนดูมาบ่อยมากนะครับไปครับจัดกันไปผลทรายเฮ้ยนี่มันโอ้โหอยู่ในเรือลำเดียวกับมีฮอกเลยนะครับเฮ้ยสวัสดีเราไก่ตันเพื่อน love นายกับเราใครจะดวงดีกว่ากันแมกมานะครับรอบนี้นายได้แมกมามาดูว่าเราจะได้อะไรนะเราผลเสือสุ่มนะไม่แปลงร่างนะต้องเสือมาแล้วไหม สายขาวเราสายขาวพวกนายสองคนคือไม่ดวงดีกันเลยเบิ่งเดี๋ยวแหกตาเบิ่งเราสุ่มให้ดูนี่เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยมันล็อกไว้มันล็อกไว้เหมือนกันเลยฮะมันล็อกไว้ต่อครับยาวๆคลิปเรายังเหลืออีกยาวไกลครับทุกคนอุ้ยและผลที่ไม่อยากให้มาที่สุดนะครับก็มาแล้วเว้ยอย่าว่ากิโลมากัน3ครั้งนะช้ำใจมากเลยนะโอเคครับไอซ์น้ำแข็งดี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 รอบนี้นะครับเฮ้ยกิโลมา2คนติดกันเกินไปเปล่าคุณพี่จริงพี่ว่าคนเรานะครับพันแบบว่าใช้ชีวิตให้ตามความสามารถนะเรามีความสามารถแค่ไหนเราก็ควรรู้แบบรู้จักตัวเองอะครับทุกคนแบบไม่ใช้ชีวิตเกินตัวครับส่วนใหญ่ทำอะไรเกินตัวแหละครับมันฝึกความเกลียดให้คนเรานะครับเคยชินตัวเราจะไม่เห็นคุณค่าครับว่าแต่ละสิ่งที่เราได้มาคือแบบว่าน้ำพักน้ำแรงได้แค่ไหนก็ไม่เห็นค่าอะไรเอ้ยก็คือจะไม่มีแบบดวงดีเลยเหรอว่างานเป็นไปเปล่าเว้ยนี่ผลนี้สวยครับผลนี้สวยเดี๋ยว drop ไว้เลยผลนี้นี่ผลนี้สวยนะพี่ว่าแสงผลสวยดีพี่ว่ารอบนี้นะครับเราต้องใช้พลัง ถ้าไม้ตายทีเด็ดนะครับทุกคนแปลงร่างเสร็จปุ๊บแล้วกดสุ่มเลย มาแน่ๆล่ะครับบอกเลยวันนี้นะสไปจัดกันต่อแบบไม่มีพักนะไม่แปลงร่างอย่างแล้วนะครับไม่อยากได้ผลตัว S อะเอาจริง เพิ่งบอกเฮียได้ผลทรายต่อกันเลยมาเว้ยผล love love รักนะโอ้ยผลรักผลรักถือว่าไม่แย่นะครับเราเพิ่งสุ่มได้ด้วยซ้ำนะผลรักเนี่ยจัดกันต่อเลยครับปึ๊บปั๊บฟาคอนอ่ะผลไหนไม่ดีก็อยู่ตรงนั้นไปนะครับแล้วก็ขอร้องว่าอย่ามาอีกเลยผลเพชรผลเพชร ผลแบบตีนหมีผลประตูอะไรเงี้ยเรายังไม่เคยสุ่มได้เลยทุกคนหรือผลแดงผลอื่นๆก็ยังไม่ได้เหมือนกันทุกคนครับคือบอกเลยว่ากว่าจะทำได้แต่ละคลิปนะครับแล้วยิ่งช่วงเนี้ยทำนานนะครับถ่ายคลิปนานตัดต่ออะไรเงี้ยนะครับแบบบ้านใครแบบค่าไฟแพงกันหรือเปล่าวะน้องๆแบบค่าไฟบ้านน้องๆอ่ะแบบคุณพ่อคุณแม่หรือแบบตัวเองจ่ายไปเท่าไหร่เม้นบอกพี่ทีสิของพี่นี่แบบเกือบหมื่นนะครับ แต่ละเดือนแบบวัดดวงรับจบจ่ายเองด้วยโอ้ยเนาะพอเนี่ยเถอะผลดีๆอ่ะผมดีๆแต่ถือว่าวันนี้ถือว่า100ผลเราสุ่มได้ผลแดงก็ภารกิจสำเร็จนะครับแต่มันมาแค่ผลเดียวจริงหรอผลตัว S นี่มาบ่อยมากนะครับทุกคนเฮ้ยมาอันเดียวจริงเหรอวะคือไปกับหนุ่มแป๊มวัดดวงเปิดไปเลยฮะเอ้ยสปริงเพิ่งเคยได้หรือเปล่าวะเนี่ยสปริงสุ่มเยอะจนเบอร์ครับจนจำบ่ได้ละว่าพี่สุ่มได้อะไรบ้างก็ต้องบอกแหละครับทุกคนว่าเราแบบมาเกินครึ่งทางแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวคุณพี่ให้2ผลติดอย่างนี้มันบ่อยใช่นะเอาหน่อยครับเอาหน่อยผลพระจะซ้ำก็ได้นะครับสไปเดอร์ว่ะสไปเดอร์แมนซ้ำวางไว้เลยไปครับรอบนี้เอาเทพเคียวสังหารไปจัดการไปสุ่มไปกดซื้อเลยฮึบระเบิดเอาจริงนะครับคือพี่สุ่มมาหลายผลขนาดนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าพี่จำไม่ได้ใช่ไหมแต่พี่จำได้เลยเชื่อกูได้ผลระเบิดมาหลายรอบมากละนี่กับฟ้าค้อนนี่พอๆกันเลยนะอยู่ข้างกันด้วยและยังออกบ่อยเหมือนกันอีกโอ้ วางรับบ่ได้ครับรับบ่ได้ผมว่าดวงรับบ่ได้ฮะไม่เกลือเหมือนคนอื่นเขาดอกนะเราอ่ะเพราะว่าเราเกลือกว่าโอ้ตามคำพูดจริงๆกิโลโคตรเยอะเลยกันต่อครับไม่รู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวออกแบบนี้คือพี่ก็ไม่อยากจะกดปุ่มต่อเลยนะทุกคนโอ้เกินไปเป้าออกอย่างนี้พี่ทายเลยตอนเนี้ยฟ้าค่อนเช่นเคยถ้าเกมจะล็อกไว้ขนาดนี้นะครับเฟรมตัว F เหมือนกันอย่างน้อยก็ดีผลไฟ Random Food by Yes sir สปริงเต็บเดิมครับ Random กด by ผลไอตอบไว้ตรงนี้นะบอกเลยว่าเราจะถึงเป้าหมายแล้วนะทุกคนครับใครอยากให้พี่มาจัดอีกก็เป็นมาแล้วกันนะแต่บอกเลยว่าเหนื่อยมากครับคลิปนี้ไม่ เห็นกิโลแล้วไม่ชื่นใจเลย ไอก็มาอีกเหรอทุกคนฮะเดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่กลัวเหมือนเน็ตหลุดตอนเราทำได้ครึ่งแรกนะครับเพราะฉะนั้นพี่จะทำการเดินเก็บผลปีศาจไปให้หมดเลยจรวดแบบนี้เลยนะครับโอ้โห มาฮะบริการขายผลนะครับทุกคนดูสนใจผลไหนติดต่อมาได้นะครับที่ โอ้โหที่นะครับทุกคนครับตอนนี้เราอาจจะต้องได้พักภารกิจของเราไปก่อนนะครับทุกคนเพราะพี่ต้องเอา ID ไปขายนะครับทุกคนฮะใช่ไหมก็มาดูกันแล้วกันว่าสุ่มเกือบ100ครั้งเนี่ยได้ผลแดงแค่ผลเดียวจริงเหรอวะจริงไม่จริงเดี๋ยวกดซื้อรอบเนี้ยรู้เลยแรนดอมไปโอเคชอบผลนี้ต้องมาทุกวันครับผลเนี้ยอัตราเรทการ drop นี่ที่บอกเลยนะครับ 90% ส่วนผลแดงนะครับมีโอกาสได้นะ 1% นะทุกคนเฮียเกินไปหรือเปล่าโอเคนะครับทุกคนและนี่จะเป็นการสุ่มครั้งสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะโอเคมาปิดฉากด้วยผลแบบขอดีๆหน่อยขอโดน3 2 1กด buy ไปครับเฮ้ยเยี่ยมเตอเลยนะผลเนี้ยขอดูผลในตัวหน่อยสิโอ้โหประตูก็ไม่ออกให้เราเลยนะครับโอเคถือว่าเราได้ผลพระได้ทั้งผลบิ๊กมัมมาแล้วทุกคนน้องๆคิดว่าเราสุ่ม100ผลครั้งนี้เกลือหรือเปล่าคอมเมนต์มาทีเจอกันคลิปหน้านะครับฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีแล้วเจอกันจุกู้